คุยกันต่อนะคะเรื่องของการจัดการนอมินีบัญชีม้านะคะอย่างที่เกริ่นไปทางทีวีนะคะว่ารัฐมนตรีพาณิชย์คุณศุภจีสุธรรมพันธ์เนี่ยนะคะก็ประกาศแล้วว่าจะต้องจัดการขั้นเด็ดขาดซึ่งเบื้องต้นเนี่ยจะมีช่องทางในส่วนของการยื่นงบการเงินตรงนี้
ครับ
พอจะเป็นทางในการสกัดได้นะคะก็สั่งการให้กรมพัฒนาธุรกิจการค้าค่ะไปเชิญชวนนักบัญชีทั่วประเทศเนี่ยมาร่วมกันสกัดตั้งแต่ต้นทางกันไปเลยก็ในส่วนนี้เนี่ยจะเริ่มต้นจากการอะไรคะทำความเข้าใจกับนักบัญชีเพื่อให้มาทำงานร่วมกันกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าในการจดทะเบียนนิติบุคคลดิจิทัลและยื่นงบการเงินบัญชีผู้ถือหุ้นผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์
อืม อ่า
ปัจจุบันนะคะประเทศไทยเรามีผู้ทำบัญชีเนี่ย แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า คน
ครับ
มีสำนักงานบัญชี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ แห่งแต่ในจำนวนนี้ มีที่มาขึ้นทะเบียนกับสมาคมบัญชีคุณภาพเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด รายเท่านั้น
เออน้อยมากนะ
น้อยมากๆนะคะถ้าเทียบสัดส่วนกันแล้วแล้วทีนี้เนี่ยดังนั้นตั้งแต่หนึ่งมกราคมปีหน้าเป็นต้นไปค่ะ กระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็เลยเตรียมแจกของขวัญปีใหม่เป็นสี่คำสั่ง
คือ
เพื่อจะคุมเข้มสแกมเมอร์ข้อแรกนะคะถ้าคุณไปเจอกรรมการเจอผู้ถือหุ้นเข้าข่ายบัญชีม้าต้องมาแสดงตัวต่อนายทะเบียนค่ะแล้วก็ยื่น bank statement ย้อนหลังสามเดือนและหลักฐานที่ตั้งสำนักงาน คือหมายถึงว่า
ครับ
ดูโปรไฟล์คุณแล้วมันเอ๊ะอ่ะ
อืม
คุณต้องเอาหลักฐานมาแสดงตัวว่าคุณไม่ใช่นะคะ
อืมอืม
ต่อมากรณีใช้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นกรรมการหรือผู้ถือหุ้นขอโทษนะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ใครถือคะคนมีรายได้น้อยรายได้ต่ำกว่าเส้นยากจนถูกไหม
อืม อืม
แต่คุณเป็นผู้มีรายได้น้อยเอ้ยมามีชื่อเป็นกรรมการผู้ถือหุ้นได้ไงอ่ะใช่ไหมอันนี้เขาก็จะเอ๊ะก็จะให้คนเหล่านี้มาแสดงตัวต่อนายทะเบียนพร้อม
เออจริง
bank statement ย้อนหลังสามเดือน ข้อสามค่ะ
ๆอืม
กรณีตั้งบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนที่มีต่างด้าวร่วมลงทุนไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเป็นกลุ่มเสี่ยงนอมินีผู้ถือหุ้นไทยทุกคนต้องยื่น bank statement ย้อนหลังสามเดือน
ครับ
และสุดท้ายค่ะกรณีใช้ที่ตั้งซ้ำหลายบริษัทเฮ้ยทำไมบริษัทไหนก็มีแต่บอกที่อยู่บริษัทตรงเนี้ย
อ่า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 
มันแปลกๆคุณต้องยื่นหนังสือยินยอมให้ใช้สถานที่และเอกสารแสดงสิทธิ์ฟังชัดๆจากท่านรัฐมนตรีค่ะ
อืม
จดทะเบียนโดยใช้ที่อยู่ซ้ำๆกัน เยอะเกินไปกว่าหนึ่งบริษัทมากมายเนี่ยถือว่าไม่ปกติ เราก็ไม่ทำอะไรมากไปกว่าจะเรียนเชิญมาแสดงตัวตนแล้วมาคุยกันหน่อยว่าทำไมถึงใช้ที่อยู่ซ้ำซ้อนกันอาจจะมีเหตุผลที่ดีแต่ส่วนมากถามไปแล้วก็จะไม่กลับไปอีกอะค่ะ ถ้าเราเห็นว่าจริงๆแล้วกรรมการผู้มีอำนาจในการลงนามเนี่ยไม่ใช่คนไทย น่าสงสัยก็เชิญมาอธิบายแสดงตัวตนและอธิบายว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นเหล่านี้จะเป็นคำสั่งที่เราจะออกมาต้อนรับปีใหม่ให้กับพวกมิจฉาชีพ เชิญชวนนะคะ มีอีกตั้งเยอะ เจ็ดพัน กว่าแห่งอยู่ในสมาคมบัญชีคุณภาพนี่แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดแห่งเองก็เชิญชวนนะคะ
ท่านผู้ชมฮะจริงๆเรื่องที่เขากำลังจะทำเนี่ยในสี่เรื่องเนี่ยทำได้เลยนะ
ค่ะ
และผมผมแปลกใจ คือกำลังจะบอกว่าที่ผมพยายามจะบอกว่านี่ไงข้อดีของการให้คนที่เป็น specialist เนี่ย
อืม
ไปบริหารไม่ใช่เฉพาะคุณศุภจีนะฮะคนอย่างคุณศุภจีคุณเอกนิติผมว่าในสังคมไทยอ่ะมีหลายพันคนแต่ไม่มีโอกาสมีหลายพันคนครับผมไม่ได้พูดผิดนะฮะนะครับแต่ไม่มีโอกาสในการที่ไปทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดนะครับผมยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่น การค้นพบบัญชีม้าเนี่ยคือชื่อกรรมการ ที่เป็นบัญชีม้าเนี่ยมัน recheck ตัวเลขได้อยู่แล้วน้องนุ่นฮะท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
มัน recheck ได้อยู่แล้วครับมันสามารถเอา เอ ไอ จับผมยกตัวอย่างในวงการหลักทรัพย์ผมเนี่ยเขาจะมีชื่อเลยว่าใครเนี่ยเข้าข่ายจะมีคนส่งฮะมีข้อปปงเราก็มีข้อมูลฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราไปจดทะเบียนเนี่ยเวลาเราไปขึ้นทะเบียนบริษัทเนี่ยนะครับเราสามารถใช้ เอ ไอ เช็คและเอ๊ะได้เลย
อืม
ตั้งแต่แรก ตั้งแต่แรกครับเพราะฉะนั้นจริงๆในสี่ข้อเนี่ยผมไล่ดูนะมันทำได้ทันทีแต่ผมแปลกใจว่าทำไมตั้งแต่ในอดีตมันไม่มีคนทำอย่างเช่นพบกรรมการหรือผู้ถือหุ้นเข้าข่ายบัญชีม้าเนี่ยเรามีรายชื่ออยู่แล้วครับเราแค่เอารายชื่อจากปปงหรือเราเอารายชื่อจากระบบของธนาคารพาณิชย์มาผสมกันและใช้ เอ ไอ จับนะครับส่วนรายชื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีไหมมีอยู่แล้วไม่มีคุณจะแจกเงินได้ยังไงล่ะ
ถูกค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เรารีเช็คได้ทันทีครับส่วนในกรณีการจัดตั้งบุคคลหรือ คนที่เป็นต่างด้าวหรือกรณีใช้ที่ดิน ซ้ำๆเนี่ย มันก็มีอยู่ข้อมูลอยู่แล้วครับเพราะอะไรครับเราจะต้องเอาหลักฐานเช่นถ้าคุณไปเช่าเขามันต้องมีหลักฐานการเช่า
ค่ะ
ถึงไปจดทะเบียนบริษัทได้ครับเรื่องพวกนี้ในสี่ข้อผมเชื่อว่าเราทำได้ทันทีครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจจริงๆและต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องความสำคัญ ท่านผู้ชม ทราบไหมครับว่าเวลาเราจะวิเคราะห์บริษัทอะไรทั้งหลายเนี่ยเราต้องดูจากงบการเงิน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรารณรงค์นะครับให้สำนักงานบัญชีเนี่ยมีการขึ้นบัญชีแบบจริงๆจังๆเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่สอบปุ๊บแล้วได้ ซี พี เอ เนี่ยผมว่ามันจะทำให้เวลาเราดูงบเนี่ย เราดูอะไรเนี่ยมันจะใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุด นะครับผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญและเชื่อว่าเราทำได้และเชื่อว่าเราทำได้
นะคะก็ถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญแหละช่วยกันสกัดตรงนี้เนาะ
นะครับ อืม
นะคะบัญชีม้านอมินีทั้งหลาย
เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนความกลัวเป็นความมั่นคง เลือกเพื่ออนาคตที่ชัดเจน